กลับมาคุยกันในช่วงนี้คุณผู้ชมครับกับเจาะลึก เอส เอ็ม อี นะครับอย่างที่บอกกันว่าช่วงที่สามนะครับเราจะพูดคุยกับผู้ประกอบการวันนี้คุยกับพี่พีฮะพี่พีนี่เป็นเจ้าของ P-Net นะครับชื่อเล่นกับแบรนด์ของสินค้านี่ใกล้เคียงเลยนะฮะ P P-Net เนี่ยนะครับ P-Net คืออะไรอย่างที่บอกคุณผู้ชมนี่เลยนะฮะแล้วก็นี่ฟรืดมาฮะนี่นี่นะครับนี่คือมุ้งลวดนะครับมุ้งลวดตอนนี้นะฮะตอนนี้ก็คือกำลังได้รับความนิยมเขาเรียกว่าเป็นเป็นจีบพับนะครับแล้วก็สามารถจะใช้ง่ายติดตั้งก็ได้ง่ายด้วยกำลังมองหาตัวแทนจำหน่ายกันอยู่นะครับกับนวัตกรรมแบบนี้เนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเป็นอะไรที่ขายได้ง่ายนะครับได้คล่องนะฮะพูดคุยกับพี่พีนะครับเจ้าของ P-Net นะสวัสดีครับพี่พีครับ
สวัสดีค่ะพี่พีค่ะ ค่ะนะคะแหมได้ยินพี่อาร์ตี้บอกมาสักครู่นี้ในเรื่องของตัวเลขแล้วนะคะน่าสนใจมากถูกเลยคุณผู้ชมทางบ้านที่กำลังมองหาอยู่นะ
ครับสวัสดีครับ หูตาลุกวาว ครับ
รีบเลยนะคะเอาละค่ะก่อนอื่นเลยต้องถามพี่พีสักนิดนึงค่ะว่าจุดเริ่มต้นในการทำธุรกิจนี้เริ่มต้นยังไงบ้างมีความเป็นมายังไงคะ
ครับเริ่มจากเนี่ยผมทำธุรกิจเกี่ยวกับตกแต่งภายในบ้าน
อืม
นะครับผมแล้วก็จะมีขายพวกวอลเปเปอร์ครับ ผ้าม่านนะครับแล้วก็เอ๊ะเราน่าจะต่อยอดได้นะครับโดยว่าเป็นสินค้าที่สามารถควบไปกับสินค้าเดิมได้
ค่ะ
ก็เลยมองเห็นตัวมุ้งลวด
ตัวมุงลวดแล้วทุกบ้านก็ต้องใช้ด้วยเนาะตัวมุงลวดเนี่ย
หลีกหนีไม่พ้นครับ
หนีไม่พ้นจริงๆค่ะ
บ้านเรายุงเยอะ
ใช
นะครับ
่ นะคะค่ะ
นี่แล้วทำไมถึงคิดรูปแบบของมุ้งลวดมาเป็นแบบเขาเรียกว่าฮะแบบจีบพับใช่ไหม
นี่
ครับแบบพับจีบครับ
แบบพับจีบ <laughs> สลับกันหน่อย
พับจีบ <laughs> นิดนึง
<laughs> ได้ครับ
แบบพับจีบนะ
นิดนึง
ครับ
ฮะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
ซึ่ง มันค่อนข้างใหม่เหมือนกันนะ
ไม่ครับ
ประมาณกี่ปีได้แล้วที่เขาทำตลาดในบ้านเราเนี่ยฮะอย่างเงี้ย
ก็ก็มาหลายปีแล้วครับ
มาหลายปีแล้วนะฮะ
อืม
ต้องมาหลายปีแล้วครับ
นะครับแต่ดูแบบทันสมัยมากเลยแล้วก็น่าจะใช้ง่าย
ครับ ครับตัวนี้จะเหมือนกับเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งซึ่ง
ฮะ
ค่ะ
ซึ่งผ้ามุ้งลวดแบบเดิมๆเนี่ยจะเห็นผ้าผ้ามุ้งตลอดเวลา
ค่ะ
แล้วก็ฝุ่นก็จะจับ
ใช่ค่ะ
นะครับแต่ตัวนี้เมื่อเราเก็บซ่อนแล้ว
ครับ
สวยงามคือไม่เห็นผ้ามุ้งอีกแล้ว
อืม
นะครับ โอกาสที่ ฝุ่นต่างๆจะมาเกาะก็
จะมาเกาะ
ครับ
น้อยลงการทำความสะอาดก็จะยืดออกไป
ครับ
อ๋อใช่เพราะว่าการทำความสะอาดถ้าเผื่อว่าเป็นบ้านเราเองเนี่ยที่ไม่ได้มีแบบพับแบบนี้นะมันต้องยกมุ้งลวดออกมาแล้วคราวนี้ก็แปรงมาขัดโอ้โห
อืม อืม
ผงซักฟอกน้ำยาทำความสะอาดนี่
ลำบากเลย ใช่
ลำบากจริงๆนะคะค่ะ
ครับฮะแล้วแล้วรูปแบบของมุ้งลวดของเรานะฮะที่ทำเนี่ยนะครับมีกี่รูปแบบครับผมพี่ปี
ครับเอ่อต้องบอกว่าของ P-Net มีทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นบานเลื่อนบานสวิงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แบบม้วนเก็บแบบพับจีบหรือเป็นแบบแม่เหล็ก
อืม
ครับ
อืม
นะครับ
ค่ะงั้นแสดงค่ะ
แต่วันนี้เราจะเน้นในเรื่องของตัวม้วนเก็บกับตัวพับจีบ
อ๋อ
เป็นหลัก
อ๋อม้วนเก็บนี่คือ
ม้วนเจ็บ ไหน
ครับ
ม้วนไปเก็บข้างบนอย่างนี้เลยเหรอคะ
ครับ
ไหนฮะไหนฮะ
หรือว่าไงอันนี้ตัวม้วนเก็บ
ครับอ่าครับ
อันนี้แบบพับจีบนะฮะคุณผู้ชมเห็นละ
ใช่ไหมคะ อ่าเดี๋ยวขอดูตัวม้วนเก็บหน่อยค่ะคุณผู้ชมนี่อ่ะ
นี่ตัวม้วนเก็บฮะ
ครับตัวมุ้งเก็บตัวมุ้งจะเป็นตัวสีขาว
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็ครับ
ตัวสีขาวบนนี้อ่า
ดึงลงมา
อ๋อ
โอ้มันอย่างนี้นี่เองเหรอฮะ
ครับ
ค่ะ
อุ๊ยน่าสนุกดีอะ
ฮะ
เนอะ
ครับแล้วดูวิธีการปลดล็อกก็คือดึงมาด้านหน้า แล้วก็จะ slow ขึ้นไป
อืม อ๋อเขาขึ้นไปเองเราไม่ต้องดัน
ขึ้นไปเองครับ slow ขึ้นไปนะครับ
ไหนน้องโน้ตลองทำบ้างนะคะ
ฮะฮะระวัง
ลองครับ
อ่าลงมานะคะ
นะฮะ
นิดนึงครับ
อ่าอ๋อเขาจะล็อกเอง
ครับ ล็อก
ครับ
แล้วพอจะม้วนเก็บ
เองครับดึงมาด้านหน้าครับ
ดึงมาด้านหน้าอ๋อ
แล้วก็ปล่อย
ครับ
แล้วก็ปล่อย
ปล่อยครับ
อื
ต้องปล่อยครับ
เออเออ
ม มานะครับดูดีเชียว
ครับ ซึ่งซึ่งเจ้าอื่นคู่แข่งจะไม่สามารถที่จะ
เออนะ ค่ะ
slow ขึ้นไปอย่างนี้เขาจะดีด
ครับ
ดีดกลับ
อ๋อคือคือคือหนูต้องดันเองถ้าเผื่อเป็นเจ้าอื่น
ครับ
ดีดแรงครับดีด
ดีดแรง
ดีดแรงปึ้งอย่างนี้เลย
แรงครับไม่มีตัวควบคุม
อ๋อ
ครับ
ซึ่งของเราพัฒนาขึ้นมาสามารถพัฒนาตัวควบคุมความเร็วของตัว
ครับ
มุ้งลวดตรงนี้ได้
มุงลวดได้อืม
พี่พีครับผมถามเรื่องของการใช้งานนิดนึงเพราะว่า เรื่องการติดตั้งมุ้งลวดเนี่ยนะฮะโดยปกติแล้วนะก็จะบอกช่างว่าหน้าต่างเรานี่มีขนาดไหนเท่าไหร่ยังไงใช่ไหมบางทีหน้าต่างนี่มันไม่เท่ากัน
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็การทำรูปแบบแบบนี้เนี่ยมันจะสามารถไปเข้าได้กับพวกหน้าต่างบ้านต่างๆของของคนที่จะใช้เหรอฮะพี่พี
ครับ เนื่องด้วยจากประสบการณ์ที่เราทำมา ห้า ปี
ครับ
ค่ะ
นะครับเราก็เก็บประสบการณ์และผลิตตัวนี้ออกมาเพื่อที่จะตอบรับกับวงกบของประตูและหน้าต่างของทุกประเภทได้ทั้งหมด
อืม
ก็คือว่ามันมีขนาดมาตรฐานอยู่แล้ว
อ๋อ
ไม่มีครับ
ไม่มีต้องไป
เอาเหรอฮะ
เป็นเป็นต้องไปวัดและติดตั้งครับ
วัดเลย อ๋
อ๋
ต้องไป
อ
อ
วัดครับ
เอาแล้วอย่างนี้รูปแบบของการที่ถ้าเราเป็นตัวแทนจำหน่ายแล้วเนี่ยนะฮะแล้วยังไงสมมติว่าลูกค้าสนใจจะติดตั้งมุ้งลวดกับเราล่ะ
คือ ค่ะ อืม
ครับ
ก็ต้องยังไงฮะมาหาเราแล้วให้เราไปวัดแล้วก็รูป process มันจะเป็นยังไงฮะ
อ๋อลักษณะลักษณะของตัวแทนนะครับ
อ่า ครับครับ
ค่ะ
ก็คือมีการสั่งซื้อสินค้าของผมและผมจะต้องมีการเทรนนิ่งในส่วนของวิธีการประกอบ
อ๋อ ประกอบก่อน
และติดตั้งให้
ค่ะ
อืม
นะครับอาจจะ สองถึงสาม วันแล้วแต่ผู้ที่จะศึกษาเร็วแค่ไหน
อือฮึ อืมค่ะ
นะครับและก็สามารถนำไปทำธุรกิจต่อได้ต่อยอดได้เลย
งั้นแสดงว่าพี่พีจะสอนตั้งแต่ขั้นตอนเริ่มแรกเลยนะว่าพอไปถึงบ้านลูกค้าอ่ะสมมุติน้องโน้ตเนี่ยเป็นเป็นลูกค้าของพี่พีน้องโน้ตบอกว่าเอ้ยมารำมาเรียนกับพี่พีแล้วล่ะนะว่าจะทำยังไงพี่ก็จะสอนตั้งแต่แรกเลยว่าอ่ะถ้าเผื่อว่าน้องโน้ตเจอลูกค้าอย่างนี้อ่ะไปวัดประตูเขาก่อนนู่นนี่นั่นดูวัสดุอุปกรณ์ว่าเขาต้องการแบบไหนอะไรยังไงวัดขนาดแล้วก็ประกอบได้เลย
ครับ อ่า ครับ ครับ
ใช่ครับถูกต้องครับ
อ๋อ
อืม โอ้ดีมาก
งั้นแสดงว่าจะจำกัดเฉพาะคุณผู้ชายไหมเนี่ยดูท่าทางจะต้องใช้ในเรื่องของความชำนาญอีก
เอ่อจริงๆแล้วผู้หญิงจะทำงานได้ละเอียดกว่าผู้ชาย
อ่าเห็นไหมผู้หญิงก็ทำได้
อ๋อคุณผู้หญิงก็ได้
ทำได้ครับ
โอ้นะ
ทำได้
อืม
ครับ
ครับ
ครับแล้วถาม
ค่ะ
อืม
ว่าจริงๆธุรกิจนี้มีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนพี่พี
ความเสี่ยงคือต้องบอกว่าตอนนี้นะครับประเทศไทยเนี่ยมีบ้านจัดสรรเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะมาก
ค่ะ
นะครับแล้วก็บ้านทุกบ้านต้องมีมุ้งลวด
ใช
หลีกห่นีไม่พ้นเพราะฉะนั้นตลาดค่อนข้างที่จะใหญ่ใหญ่มากๆนะครับแล้วลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะรู้จักในเรื่องของมุ้งลวดแบบบานบานเปิดบานสวิงทั่วไป
ค่ะ อือฮึ อืม
อืม
เราเปลี่ยนให้เขามาเป็นแบบนี้ซึ่งเหมือนกับเฟอร์นิเจอร์ชิ้นงามที่อยู่ในบ้าน
แน
ค่ะพี่พีตอนนี้มีคนรับของเราไป
่
เรียกว่าไปทำเป็นอาชีพแล้วประมาณสักกี่เจ้ากี่ราย
ประมาณสัก ยี่สิบครับ
ยี่สิบรายอันนี้ทั่วประเทศหรือว่าแค่ในกรุงเทพของเราคะ
ครับ ทั่วประเทศครับ
ทั่ว
อืม
ทั่วประเทศครับ
ประเทศอื
นะครับทีนี้ในจุดเริ่มต้นถ้าบอกว่าคุณผู้ชมชมอยู่แล้วก็สนใจ
มค่ะ
อยากจะมาเป็นตัวแทนจำหน่ายกับพี่พีเนี่ยนะฮะอ่าเขาต้องมีการเตรียมอะไรบ้างครับ มีค่าใช้จ่ายมีอะไรยังไงบ้างฮะ
ครับก็ก็คือเริ่มแรกเริ่มแรกนะครับ เรา จะจะให้ start first lot นะครับอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะ
ครับ
สี่หมื่นห้าพันบาท
ครับแล้ว แล้วเราก็จะจัดการอบรมนะครับในเรื่องของการผลิตติดตั้ง
ค่ะ อือฮึ
นะครับให้
ครับฮะ
อ๋อค่ะแต่อุปกรณ์ตัวนี้ต้องซื้อจากเรา
ครับ ซื้อจากเราครับ
ก็คือในในในวงเงินนี่สี่หมื่น
ครับ
อ่าเท่าไหร่นะฮะ
สี่หมื่นห้าพัน
สี่หมื่น
บาท
ห้าพันบาท
สี่หมื่นห้าพันบาทเนี่ยเรามีอุปกรณ์ไปให้
ครับ ให้ครับ
นะครับพร้อมติดตั้งบ้านหนึ่งหลังเลย
เอ่อมากกว่าครับ
โอ้มากกว่าเหรอฮะ
โอ้โห
มากกว่าครับ
เฮ้ย
ขายได้
สี่เท่าตัวอ่ะ
ครับ
เออเป็น
เกือบ
ประมาณ
ไปได้
ห้าเท่าตัว
นี้ครับ
เป็นไปได้อย่าเพิ่งนะ
ประมาณนี้ครับ
ผมจ่ายพี่สี่หมื่นห้าผมได้อุปกรณ์มาได้ความรู้มาผมไป
ครับ
อ่าฮะ
บ้านลูกค้าหนึ่งคนเนี่ย
ครับ
ค่ะ
มาบ้านลูกค้าหนึ่งหลังนี่โดยส่วนใหญ่เขารับเหมากันที่เท่าไหร่ฮะ
ครับ ก็อยู่ประมาณสี่ห้าหมื่นบาทครับ
สี่ห้า
สี่ห้าหมื่นบาทก็ได้แล้วนะ
หลังเดียวคุ้ม
อันนั้นคือต้นทุน
ครับ
หลังเดียวได้คืนทุนละ
อ่าคืนทุนแต่
ครับ
ฮะ
ว่าอุปกรณ์ยังไม่หมดอุปกรณ์ที่ได้มายังไม่หมดต้อง
ครับ ยังอยู่ครับยังอยู่เยอะ
ต้องได้ไปอีกสักหลังสองหลังจนถึงประมาณสักสองแสนสามแสน
ใช่ครับ
เราไปติดมุ้งลวดกันดีกว่า
เอ๊
<laughs> โน้ต
เดี๋ยวพี่
จบรายการเสร็จเราไปติดมุ้งลวดกันเดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
ก็
ไปเป็นอาชีพ
หนูหนูไม่ขอติดประตูหนูขอติดหน้าต่างเพราะดูช่วงตัวหนูแล้ว
อ่ะ
<laughs> หนูอาจจะติดประตูไม่ไหว
<laughs> ในในงานมหกรรมนะชี้ช่องรวยที่โคราชนะครับพี่พีก็ไปด้วยกันกับ
ใช่ครับ
อ
เรานะฮะเตรียมสิทธิ
ใช่ครับ
ืม
พิเศษอะไรไปให้กับพี่น้องชาวโคราชที่จะเดินชมงานบ้างฮะ
ครับก็ ก็มีมีอย่างนี้นะครับว่าเอ่อสตาร์ทเอ่อล็อตแรกเนี่ยอยู่ที่
ครับ
สี่หมื่นห้าพัน ผมจะลงมาอยู่ที่
ค่ะ
สี่หมื่นสองพัน บาท
โอ้ยิ่งถูกไปใหญ่เลย
สี่หมื่นสองพัน
เออ
บาท
ฮะฮะฮะ
ค่ะแต่ของอะไรเท่าเดิมการ
ครับ เท่า
ครับ
อบรมเต็มเหมือนเดิมความ
เดิม เท่าเดิมใช่ครับ
ครับ
รู้ให้เพียบเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ
ผมสงสัยนะฮะ
อืม ค่ะ
ครับ
พี่อาร์ตี้เชิญ
ผมจะทำเป็นเหรอไม่รู้ <laughs> ผมไม่รู้ว่าผมจะทำเป็นอย่างผมสงสัยถ้าผมสนใจนะฮะอยากจะไปติดมุ้งลวดกำไรดีผมจะทำเป็นเหรอผมจะเลื่อยเป็นเหรอมันจะมีอะไรอุปกรณ์อะไรมากมาย
<laughs> อ่าฮะ ค่ะ
ครับ
ขนาดไหนไหมฮะ
มีมีโต๊ะตัดอลูมิเนียมหนึ่งตัวแค่นั้น
ครับ
อืม
ครับ
เอ้าเหรอฮะ
อ๋อแค่นั้น
ใช่ครับ
แล้วพวกน็อตนี่ทำไงฮะ
เอง
อ๋ออันนี้เป็น
เจาะ
เป็นพวกชิ้นส่วนย่อยๆซึ่งซึ่งมูลค่าค่อนข้างน้อย
ครับ
นะครับตัวมูลค่าเยอะคือโต๊ะตัดตัวหมื่นกว่าบาท
อืม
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 ลงทุนตัวนี้ตัวเดียวซึ่งหาซื้อได้ตามร้านทั่วไป
ครับ
โต๊ะตัดอลูมิเนียม
อ๋อค่ะ
พอเราทำงี้เสร็จปุ๊บวัดจากบ้านลูกค้ามาแล้วก็ไปประกอบ
แค่นั้นเอง
ประกอบได้
เลย
มีสูตรให้ในการคิดตัดชิ้นส่วน
เลย อื
อ่า
มีสูตรให้ว่าชิ้นส่วนไหนตัดเท่าไหร่
ม
ครับ
ค่ะ
จะมีออกมาจากจากเครื่อง พี ซี
อืม
เพื่อให้เราตัดตามนั้นตัด
อ๋อ ค่ะ
ฮะ
เสร็จก็ประกอบได้เลยครับ
นะคะค่ะ
อ๋อใช้คอมพิวเตอร์มาเกี่ยวข้องด้วย
ใช่ต้องใช้ครับ
โอ้โห
เรามีโปรแกรมมีซอฟต์แวร์ให้
อ๋อ
เฮ้ยทันสมัยอ่ะง่าย
ให้เลย
ครับซอฟต์แวร์
ง่าย
อืม
ไม่งั้น
ครับ
เอางั้นถ้าค่ะ
ไม่งั้นจะต้องมานั่งคำนวณทีละชิ้นซึ่งทำให้ผิดพลาด
ลำบากนะอ่ะแต่ว่าถ้าเผื่อว่าลูกค้ามาแล้วนี่เกิดเหตุแบบเหมือนกับว่าอุ้ยน้องโน้ตไปที่บ้านลูกค้าแหละแต่เหมือนกับว่าอุ้ยยังไม่แน่ใจนู่นนี่นะก็ปรึกษาพี่พีต่อได้ใช่ไหมคะ
เออ ครับ อืม
โอ้ต้องดูแลตลอดครับ
อ๋อพี่พีดูแลตลอดนะเออ
ต้องดูแลตลอดใช่ครับ
ไม่ทิ้งกัน
เยี่ยมเลยอ่ะ
ทิ้งไม่ได้ครับ
สมมุติรับลูกค้ามาสี่ห้าเจ้าอย่างเงี้ยติดไม่ทันให้พี่พีช่วยติดก็ได้
ค่ะ พี่พีไปช่วยหนูหน่อย
ใช่
<laughs>
<laughs> เออ
เออนะครับ
ไม่ได้
นะค่ะ
ต้องเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมฮะต้องต้องเป็นผู้ประกอบการนะฮะเจ้าของธุรกิจนะครับที่สามารถจะช่วยเหลือดูแลนะฮะเรา
ใช่ไหมครับ
อืม
ได้โดยตลอดแบบนี้นะครับ P-Net นะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่น่าสนใจทีเดียวการเป็นตัวแทนจำหน่ายของนะธุรกิจมุ้งลวดนะครับมุ้งลวดตอนนี้หมู่บ้านจัดสรรเยอะคอนโดเยอะนะฮะลองดูโอกาสนี้นะครับติดต่อสุดท้ายจริงๆนะติดต่อที่ไหนพี่พี
ค่ะ
ครับเบอร์เบอร์โทรนะครับศูนย์
ครับ
สอง เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า สาม
ครับ
ค่ะ
นะครับหรือเบอร์ส่วนตัวโทรมาหาโทรมาหาได้เลยครับ
ครับ
ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ สอง เจ็ด หก หนึ่ง สอง
อืมนะคะค่ะ
นะครับนะพี่พีเท่าแก่นี่หน้าตาใจดี
ใช่
ครับ
นะฮะรับรองให้คำปรึกษาทุกเรื่องเลยนะฮะวันนี้ขอบคุณมากพี่พีแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่งานมหกรรม
แล้วนะคะ ค่ะ
ครับ
นะครับที่โคราชวันนี้ขอบคุณ
ได้ครับ
นะคะค่ะ
มากครับ
ได้ครับ
ขอบคุณพี่พีมากค่ะค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เอาละค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ ช่วงหน้าค่ะ ไอเดียดีๆ จากนาฬิกาตัวนี้ จุดเริ่มต้นเป็นยังไงรายได้จะขายได้เท่าไหร่ยังไง
ครับ
เดี๋ยวมาติดตามในช่วงหน้าพักสักครู่ค่ะ